ครับสำหรับคลิปที่เห็นไปเมื่อตะกี้นะครับ ผมก็ได้เอา ลงในกลุ่ม Facebook เกม FIFA Online 3 นะครับ ผมก็เม้นบอกว่าใครจะดวลก็แอดมานะครับ ซึ่งคลิปนั้นก็ไม่รู้จะถ่ายไปทำไมนะครับ ไม่มีคนเล่นเป็นเพื่อน ผมก็เลยถ่ายแล้วก็ หาคนเล่นถ่ายไปเรื่อยอย่างเงี้ยเอา ชิบหายเอาครับ แล้วเชิญ ผู้ท้าชิงคนแรก เอาชื่ออะไรวะจำไม่ได้ เอา กำเดี๋ยว ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ครับคราวนี้ก็มาดวลแล้วครับ เขาก็มาแล้วนะครับ ผมมาหาเขาแหละ นะครับ ดูครับ คือว่าผมบวกนักเตะไม่เป็นเฉยๆครับ บวกไม่เป็นนะเล่นมาหลายแล้วฟีฟ่า2ก็เล่นแล้วบวกไม่เป็นบวกไงวะ สนามแล้วไง บวกนักเตะไงวะ ครับมาเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวรู้เลยครับ เอา มันไม่ดีดให้ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ออกเหรอวะ เฮ้ยชิบหาย ชิบหายแล้วนะครับ คือว่าถ้าเสียบอลนี่แย่งกลับคืนมายากมากครับ นั่นไง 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 ชิบชิชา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 อาอาโหต่อให้ครับ เดี๋ยวรู้เลยครับ ผมเมื่อกี้ผมอ่อนให้ นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวรู้เลยนะครับ นะ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ เดี๋ยวรู้เลย เมสซี่ครับ ไม่เข้านี่มึงนะครับโอ้ เขาเหนียวครับเขาเหนียวช่างเขาครับ เราเล่นบอลมา นานแล้ว เขาได้บอลแป๊บเดียวเขานี่จะได้ประตูเลยทีเดียวนะครับ โอ้ รู้สึกว่าเราจะลีลามากไปหน่อยครับ เอากำอีกแล้วกำอีกแล้ว กูไม่น่าเลยนะครับ ประตู เอา อ่อนให้ผมหน่อยนะครับ ไม่อ่อนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ มากำ ประตูครับโชว์เซฟนะครับโอ้โหครับ เรียบร้อยครับ ประตูที่2ครับดูครับ ไอ้เหี้ยประตูกู นะครับโอ้ไม่ได้ครับ ผมอ่อนให้ครับ โหถ้าผมเอาจริงเดี๋ยวรู้เลยนะครับเดี๋ยวรู้เลยถ้าผมเอาจริงเดี๋ยวรู้เลย ดูครับนี่ครับถ้าผมเอาจริงนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ กำ นี่ครับผมเอาจริงเดี๋ยวรู้เลยครับเดี๋ยวรู้เลยถ้าผมเอาจริงนะ ดูไว้นะดูไว้นะเอาชิบหาย เดี๋ยวรู้เลยนะครับเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยนะฮะ นี่ชิบหาย if นะฮะ ผมจะไม่ยอมเสียประตูที่3เด็ดขาดนะครับ เฮ้ยน้องส่งมาน้องเอากำ เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้ ไม่ล้ำหน้าด้วย นี่ไงครับนี่ไงครับบอกครับผมเอาจริงไม่เข้าครับก็ไม่เข้าครับเชื่อผมครับ ไม่เข้าครับเป็นไงล่ะครับเจอสเต็ปโหด เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยว กำ นี่ไงครับเมื่อกี้ติดมือนะครับดูไหมครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เอากำหมดเวลา โอเคครับก็ครึ่งแรกก็ 2-0 นะครับ แล้วก็ดูครึ่งหลัง ครึ่งหลังจะยับเยินขนาดไหนแต่ที่แน่ผมไม่ยอมเสียประตูที่3นะครับนะครับนะครับ ไม่ยอมเสียประตูที่3แน่นอนนะครับ ชัวร์ป้าบ 100% นะครับ ประตูที่3ผมไม่ยอมเสียนะครับ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ โอ้โหก็ไม่ให้ผมสักประตูเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวรู้เลย ไม่ได้ครับ น้องเขาโหดจริงๆครับน้องหรือพี่ไม่รู้ครับ <laughs> พี่ดีกว่าพี่ดีกว่าพี่เขาโหดจริงๆนะครับดูครับเอา กำ ผมจะไม่ยอมเสียประตูที่4เป็นอันขาดนะครับ น้องครับพี่ครับ โชว์ลีลาสักหน่อยเป็นไร ถ้าผมหลุดไปได้แล้วเดี๋ยวรู้เลยนะครับ ถ้าผมหลุดไปได้แล้วรู้จนไม่อยากจะเจอกับผมเลยนะครับ เฮ้ยไอ้กรรมการไอ้เฟียเอ้ย เดี๋ยวรู้เลย กรรม ผมจะไม่ยอมให้ลูกนี้เข้าอีกแล้ว ไม่เข้าหรอกครับไม่เข้าครับ ดูนี่ ไงครับ โห เขาโหดจริง อ้าว หายแล้วครับลูกที่สี่ครับ ไม่ได้ไม่ <laughs> อีเจโด โอ้โหครับลูกที่สี่เขาไม่ได้นะครับ เขาวันนี้กำลังหาทางเอาลูกที่สี่อยู่ครับ เดี๋ยวผมตั้งกฎใหม่ ชนะ ถ้าชนะผมไม่ถึง4ลูกถือว่าแพ้ครับ นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ เรียบร้อยครับวันนี้ผมก็ชนะไปนะครับ0-3ครับ เงื่อนไขก็คือถ้าชนะผมน้อยกว่า4ลูก คือ แพ้ ถึงผมจะได้0เขาได้3เขาก็แพ้เพราะเขาไม่4นะจ๊ะ เกียนแล้วกู ไปแล้วครับหาคู่แข่งคนต่อไปครับ คนต่อไปคนต่อไป รู้นะครับคนต่อไปเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยว รู้เลย ครับคนนี้ที่แข่งกับผมอีก เขาไม่แข่งแล้วเหรอมั้งเนี่ย ครับ เดี๋ยวผมไปหาคนแข่งมาอีกก่อนนะครับเดี๋ยวได้เจอกันอีกแน่ ครับคู่ต่อไปเราก็จะมาแข่งสุ่มแข่งนะครับสุ่มแข่ง ว่าเราจะได้เจอกับทีมไหน เจอกับใคร แข่งมาหลายครั้งเราก็เพิ่งชนะแค่14ครั้งเองนะครับ นะจ๊ะนะจ๊ะ แมตช์ที่แล้วก็ แพ้ไป3-0ราบคาบเลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวแมตช์นี้เราจะมาแก้นะครับแก้มือกันนะครับ แก้มือกับใครก็ไม่รู้ล่ะ นะครับ รู้เลยภาพวิดีโอก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ คือว่าผมใช้โปรแกรมเนี่ยโปรแกรมอะไรวะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นโปรแกรมแฟบ นะครับ เดี๋ยวโปรแกรมนี้มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวผมเปลี่ยนโปรแกรมอื่นอัด แล้วมันจะนานไปถึงไหนครับเนี่ย เดี๋ยวรู้เลยนะครับเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยว รู้เลยอย่าให้เจอนะเดี๋ยวรู้เลย รู้เลย แล้วมันจะนานไปถึงไหน เอา ยกเลิกกูไม่เล่นละ กูเล่นกับคอมดีกว่าวะ เอาชิบหาย เอากูก็เพิ่งจ่ายไปเมื่อกี้มึงให้กูจ่ายอีกแล้ววะ อะไรวะ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ จะไม่มีคู่แข่งเราก็จะมาแข่งกับคอมกันนะครับแข่งกับคอม นี่แมตช์ที่2แมตช์สุดท้ายแล้ว แมตช์สุดท้ายแล้ว ก็จะไปเล่นเกมอื่นแล้ว นะครับ ครับ ใจร้อนครับใจร้อน ก่อนอื่นก็ต้องโชว์ลีลา กันก่อนนะครับ อ้าวชิบหายสับขายังไงวะ นี่โชว์ลีลานิดนึง ไม่นิดละเยอะละ เดาะบอลโชว์ มีปัญหาอะไรไหม อันนี้ยังพอไปได้นะครับ เอาชิบหาย บอลลั่นนะครับบอลลั่น เดี๋ยวรู้เลยนะครับ มา โอ้โหเยดโดโอ้โหเมสซี่ครับ วงกลมครับ โอ้เมสซี่ยิงเข้าไปครับ ส่งโดยไอ้เหี้ยอะไรกูก็ไม่รู้นะครับอ่านชื่อไม่ออกครับ โอ้เมสซี่ครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้นำไปแล้วครับ โอ้อันนี้เราต้องไป แก้มือ ให้กับแมตช์ที่แล้วครับแมตช์ที่แล้วก็แพ้ไป 3-0 เลยทีเดียวอันนั้นแข่งกับคนจริงๆนะครับอันนี้แข่งกับคอมนะครับ เดี๋ยวรู้เลยคอมมันกากนะครับ เอ้ย เอากำ ยิง ต่ำ ชนเสาหลังประตู หลังโกหลังตะข่ายนะครับ โอ้ย เดี๋ยวรู้เลย คุณไม่สามารถผ่านกองหลังผมได้หรอกครับ ผมไม่อยากจะคุยครับกองหลังผมนี่ เหนียวที่สุดแล้วนะครับเนี่ยในเกม FIFA Online 3เนี่ยกองหลังผมเหนียวที่สุดแล้วไม่มีใครสามารถทะลุได้นะครับ ไม่เชื่อลองแอดมาได้นะครับแอดเพื่อนมาเลยคุณพี แอดมาชื่อว่าคุณพี เดี๋ยวเอาชื่อให้ใต้คลิปเลยอะ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ กูก็อวดแบบนี้ไปหลายครั้งแล้วกูก็แพ้เขาแอดมากูก็แพ้เขา โอ้อะไรวะ มา ชิบหาย เนม่า มึงไม่ผิวเหมือนแต่ก่อนเลยวะ มึงไม่ผิวเลย มึง อะ ไอ้เหี้ย ดูครับผมจะยิงแต่กลางสนามเลยครับ ให้ผมได้ฟรีคิกนะฮะ ผมอยากโชว์ลูกเตะฟรีคิกนะครับเดี๋ยวรู้เลยถ้าผมได้ยิงนะ เดี๋ยวรู้เลยอันนี้ก็ซ้อเอ้ย1-0นะครับ1-0 1-0นะครับ เดี๋ยวผมสอนมุกนี้ ผมจะบอกเลย ผมไปดูบอลนะ ทีมชาติไทยเจอทีมชาติไทยเนาะ เพิ่งเริ่มเวลาได้1วิอ่ะ 2-0 แล้วอ่ะคิดดู 2-0 ครับ ทีมชาติไทยเจอทีมชาติไทยครับ เริ่มมา1วิ 2-0 ครับ 30 นาทีผ่านไปเอาลดลงเหลือ 1-0 ครับ คิดดูครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ไอ้เหี้ยมันคืออะไร ลองสังเกตดูดีครับ เริ่มแรกมันจะมีเลข0อยู่2ตัวนั่นก็คือ 20 นะครับ พอยิงได้แล้วมันก็จะลดลงเหลือ 1-0 นะครับ มุกนี้อาจจะปากแตกเลยทีเดียวนะครับ ถ้าไปเล่นใน บางที่ที่เขากำลัง เสียประตู หรือกำลังเคร่งเครียดมาก อาจจะโดน ไปเลยทีเดียว ต้องยิงให้ได้อีก3ประตู เอ้ยอีก2ดิ ไม่ได้อีก3อีก2ให้มันได้ก่อนเถอะ แล้วประตูแรกกูยิงได้แล้วทำไมประตูที่2มันยิงยากจังวะ เอากำ ไม่เอาบอลอีกไอ้ ชนกันอีก โอ้กูละกุ้ม เดี๋ยว มึงเดี๋ยวรู้เลยนะครับเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยนะครับเดี๋ยวรู้เลยนะครับ อ้าวชิบหาย เล่นแรงมาเฮ้ยเล่นแรงมาเฮ้ย กำ เกมลุกแล้วนะเฮ้ยฉันเล่นเกมลุกแล้วนะ อีห้อยหลอดชัดปะ เอากำ เอาแมสซี่ว่ามึงจะวิ่งไปทำไมถ้ามึงไม่วิ่งแล้วมึงยืนอยู่เฉยๆอะเดี๋ยวมึงก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวรู้เลย อ้าว เอาหมดเวลาครับ นี่ก็ชนะไป1-0นะครับ โอ้โหภูมิใจมากครับ ชนะ1-0นะครับ เดี๋ยวรู้เลยสำหรับคนเล่นครั้งแรก ไม่ครั้งแรกกูเล่นนานละ ประตูที่น้อยที่สุดสำหรับผมก็คือ1-0มากที่สุดก็ประมาณ2-0มั้ง เฮ้ยไอ้ยาวอัพเวล อัพเวล กูอัพเวล เฮ้ย สุ่ม กูสุ่มแน่ กูสุ่มแน่ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ เสียงโชคสุ่มนะครับ สมว่าจะได้ ไอ้เหี้ยสักกี่บาทนะครับ ได้ แล้วมันอยู่ไหน อยู่ไหนครับ อ๋อ อยู่นี่ ใช้ครับ ดูครับ สุ่มครับ สุ่มครับ กี่บาทครับ กี่บาท กี่บาทครับ กี่บาทครับ หนึ่ง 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 อีเอีย ไม่ยาก หนึ่ง กำ ลดลงมาเรื่อยๆเลยวะ กูซื้อได้ไหมเนี่ย ตอนนี้กูมีเงินไหมเนี่ย ซื้อได้ไหมเนี่ย กำ ต้องเติมเงิน กูไม่รู้ ซื้อไม่ได้ โอ้ เดี๋ยวรู้เลยนะจ๊ะ อ๋อ สัมภาระทำไมกดไม่ได้วะ เราจะมาเปิด อีก6ใบ แล้วเราก็จะปิดคลิปเลย ได้ตัวเหี้ยอะไรบ้าง มี60พุ่งขึ้นมาครับ 67ครับ มาครับ 61ครับ บวก1กำหมด ไอ้เหี้ยนี่แหละเจริญสุดละ อ๋อ ไม่ เราไม่ปิดง่ายคลิป เราจะเปิดให้ครบเลย ครบเลยนะครับ ให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวรู้เลย กูมีนักเตะ ค่าพลังแม่ง สูงอะ แต่กูเอาพวก55อะไรลงอะ แม่งกูก็กากเลยอะ เดี๋ยวรู้เลยอะ ผมก็กากเลยอะ ตัวอะไรเนี่ย พวก60 70อะไรผมไม่เอาลงอะ ผมเอา54ลงอะ กองกลางหรือกองหลังวะ เห็นปะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวรู้เลยนะ ดู ใช่หรือเปล่าวะ เนี่ย 5 5 8เอา ก็กูไม่เอาลง ให้กูทำไม ก็กูไม่เอาลง มีตัวเหี้ยอะไรบ้างครับ มีตัวเหี้ยอะไรให้กูลงบ้างครับ นี่ เดี๋ยวกูค่อยจัดทีหลังครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ด้วยนะครับ